อย่าเพิ่งเคลิบเคลิ้มไปกับคำพูดคารมของผู้ชายนะคะ ถ้าคุณไม่อยากตกไปเป็นของเล่นของเขาหรือเสียเวลาเสียความรู้สึก วันนี้มาลองเช็คกันดูนะคะกับ หก สัญญาณที่ว่าผู้ชายคนนี้ต้องการเพียงแค่เซ็กจากคุณแค่นั้นหรือเปล่า เพราะเขาไม่ได้คิดอยากจริงจังอะไรกับคุณเลย มาฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าพูดถึงคำว่าเซ็กเนี่ยสาวๆส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเหมารวมไปถึงเรื่องความรักด้วยนะคะ เพราะว่าผู้หญิงเราส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเรามีอะไรเนี่ยเราก็จะมีกับคนที่เรามีใจให้แค่นั้น แต่ผิดกับผู้ชายค่ะ เรื่องความรักกับเรื่องเซ็กเนี่ยเขาแยกออกจากกันโดยสิ้นเชิงเลยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาคุณสาวๆที่ไปเจอผู้ชายที่เขาหลงไหล ติดใจในรสสวัสดิ์ของคุณเนี่ยอย่าเพิ่งดีใจนะคะว่าเขามีใจให้คุณนะคะ เพราะว่าความรักมันมีอะไรมากกว่านั้นค่ะ วันนี้นะคะเรามาลองเช็คกันดูค่ะกับ หก สัญญาณนะคะว่ามีอะไรบ้างที่เขาเนี่ยไม่ได้คิดจะเอาคุณจริงนะคะ เพราะเขาต้องการเพียงแค่เซ็กจากคุณเท่านั้น ข้อแรกเลยนะคะ เวลาที่ผู้ชายคุยกับคุณเนี่ยเขาจะดึงบทสนทนาเข้าไปเกี่ยวกับเรื่อง สิบแปด บวกทุกครั้งเลยนะคะ จะไม่คุยเรื่องลึกๆกับคุณนะคะ ถึงตัวคุณเนี่ยจะพยายามที่จะเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนบทสนทนานะคะ ถามเกี่ยวกับเรื่องราวของเขาบ้างนะคะ เขาก็จะไม่เล่าให้คุณฟังค่ะ เขาจะทำหูทวนลมแล้วก็ไม่ตอบตรงคำถามคุณนะคะนะ แล้วเขาก็จะไม่เคยเล่าอะไรเกี่ยวกับตัวเขาให้คุณฟังเลย ไม่เคยเล่าเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวของเขา ไม่เคยเล่าเกี่ยวกับความชอบของเขาว่าเขาชอบอะไรนะคะนะ คุณจะไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับตัวเขาเลยนะคะนะว่าเขาทำงานอะไรอยู่ที่ไหนอยู่กับใครไปทำงานกี่โมงตื่นกี่โมงนะกลับบ้านกี่โมงแบบนี้คุณจะไม่รู้ดีเทลพวกนี้นะคะนะแล้วเขาก็จะไม่สนใจด้วยค่ะว่าเรื่องราวของคุณเนี่ยเป็นยังไงเขาจะไม่ได้อยากฟังเรื่องของคุณนะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยก็จะเกิดอาการรำคาญซะด้วยซ้ำไปเวลาคุณเล่าเรื่องของคุณนะคะ เพราะเขาเนี่ยจะคุยแต่เรื่อง สิบแปด บวกเท่านั้นนะคะ เรื่องใต้สะดือแค่นั้น พอคุณเนี่ยสนองความต้องการของเขาได้นะคะ พอเสร็จสมอารมณ์หมายเนี่ย อันนี้สังเกตอย่างหนึ่งนะคะ เขาก็จะขอบคุณแล้วก็บายบายคุณไปเลยนะคะ แบบนี้คุณก็จะเป็นเพียงแค่เครื่องระบายอารมณ์ใคร่ให้กับเขาเพียงแค่นั้นนะคะ ข้อที่สองนะคะ สิ่งที่สาวๆจะต้องสังเกตนะคะ สัญญาณที่มันจะมาก็คือเขาไม่เคยแคร์ความรู้สึกของคุณเลย เวลาผู้ชายเขาไม่เคยคิดที่จะจริงจังกับคุณนะคะ เขาจะไม่แคร์ความรู้สึกของคุณค่ะ ว่าวันนั้นน่ะคุณรู้สึกยังไง ไม่เคยสังเกตเลยด้วยว่าคุณเนี่ยไม่สบายใจอยู่ สีหน้าคุณเปลี่ยนนะ วันนี้คุณรู้สึกเหนื่อยๆนะ นะ ไม่เคยถามเลยคุณเหนื่อยหรือเปล่านะคะ สำหรับคนที่อยู่ใกล้กันสามารถไปมาหาสู่กันได้นะคะ คุณและเขาเนี่ยนะคะแทบจะไม่มีกิจกรรมทำอย่างอื่นเลยนะคะนะเขาจะติดต่อหาคุณนะคะให้คุณมาเจอกันที่ห้องของเขาแค่นั้นนะคะแล้วก็จบลงด้วยการมีอะไรกันแค่นั้นนะคะจบกันแค่เรื่องบนเตียงนะคะเสร็จแล้วก็แยกย้ายเขาแทบจะไม่เคยพูดเรื่องที่อยากจะมาเจอพ่อแม่ของคุณเลยไม่อยากจะมาเจอคนรู้จักของคุณเลยไม่เคยจูงมือกันไปดินเนอร์เลยไม่เคยพาคุณออกงานไปเจอญาติพี่น้องของเขาเลยแน่นอนเลยค่ะว่าเขาเนี่ยไม่ต้องการให้คุณเนี่ยไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาไงคะนะอันนี้นะคะสาวๆต้องระวังนิดนึงนะคะสำหรับคนที่เวลาเขาโทรมาแล้วให้ไปเจอเขาที่ห้องหรืออะไรแบบนี้นะคะก็ถ้าคุณอยากได้ความจริงจังที่ชัดเจนกับผู้ชายกลุ่มพวกนี้อาจจะหายากสักนิดนึงนะคะข้อที่สามค่ะเขาจะชัตดาวน์กับคุณทันทีค่ะถ้าคุณเซโนนะคือถ้าคุณเนี่ยไปขัดใจเขานะคะไม่คุยกับเขาในเรื่องที่เขาต้องการนะคะเขาก็จะไม่อยากคุยกับคุณนะคะผู้ชายบางคนนะคะเขามีคารมคมคายดีนะคะอาจจะใช้คำพูดพูดให้คุณคล้อยตามนะคะชมว่าคุณเนี่ยมีแรงดึงดูดมากมายเลยเห็นคุณแล้วเนี่ยก็รู้สึกอยากจะเห็นคุณมากกว่านี้นะคะช่วยส่งรูปมาให้ผมหน่อยได้ไหมบางทีเนี่ยคุณบอกว่าเดี๋ยวฉันจะไปอาบน้ำแล้วเขาก็บอกส่งรูปมาให้ผมหน่อยนะคะส่งรูปในความหมายนี้คือรูปนุ่งน้อยห่มน้อยรูปโป๊เปลือยนั่นเองค่ะถ้าคุณปฏิเสธนะคะในกรณีที่คุณปฏิเสธไม่ให้เขานะคะให้สังเกตนิดนึงนะคะผู้ชายพวกนี้กลุ่มนี้นะคะก็จะใช้คำขู่กับคุณค่ะว่าถ้าคุณไม่ให้เขาก็จะเลิกคุยไม่คุยกับคุณนะคะในกลุ่มนี้นะคะเวลาที่เขาขู่คุณแบบนี้นะคะมันทำให้คุณใจอ่อนมันทำให้คุณรู้สึกไม่อยากเสียเขาไปนะคะคุณก็จำเป็นที่จะต้องส่งให้เขาเพราะคุณอยากจะคีบความสัมพันธ์เอาไว้ขอเตือนสักเล็กน้อยนะคะถ้าคุณอยากมีความรักที่ดีนะคะอย่าให้ผู้ชายมาสั่งเรื่องแบบนี้ตั้งแต่เริ่มคุยค่ะนะจะเล่าประสบการณ์ตัวเองนะคะสมัยตัวพี่ท้อกับคุณจรนะคุณจรไม่เคยพูดเรื่องนี้เลยนะคะคบกันมานะไปไปมามากันนานแค่ไหนก็ไม่เคยพูดเรื่องนี้ไม่เคยบอกให้พี่ทอส่งรูปโป๊เปื่อยไปให้นะคะไม่เคยนะคะเขาจะสุภาพกับเรามากๆผู้ชายเขาจะให้เกียรติเราค่ะคนเรารักกันนะคะมันมีอะไรมากกว่าเรื่องแบบนี้ค่ะนะคะแต่ถ้าเขารักคุณจริงนะพี่ทอจะบอกเลยค่ะผู้ชายถ้าเขารักคุณจริงเนี่ยเขารอคุณได้ต่อให้นานแค่ไหนเนี่ยเขาก็จะพยายามที่จะมาเจอคุณหรือพยายามที่จะมาครอบครองคุณนั่นเองค่ะในกรณีนี้บอกเขาไปเลยค่ะว่าคุณเนี่ยจะเก็บรูปพวกนี้เอาไว้ให้กับคนที่จะมาเป็นแฟนคุณเท่านั้นนะคะคุณสามารถทำให้ฉันเต็มใจที่จะส่งรูปให้คุณได้นะนั่นหมายถึงว่าคุณจะต้องมั่นใจแล้วค่ะว่าผู้ชายคนนี้ไม่ได้สนใจแค่รูปลักษณ์ภายนอกของคุณนะคะแต่เขาเนี่ยสนใจจิตใจของคุณสนใจดีเทลของคุณรายละเอียดของคุณอยากศึกษา ดูใจกับคุณนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่ข้อนี้นะคะ เขาจะติดต่อหาคุณในยามที่เขามีอารมณ์เรื่องอย่างว่าแค่นั้นนะคะ ข้อความของเขาที่ส่งมาก็จะออกเป็นแนวหื่นๆหน่อยนะคะ บางครั้งเนี่ยคนที่เป็นคู่รักกันเนี่ยเขาก็ต้องการเรื่องแบบนี้ใช่ไหม แต่ทีนี้ในกรณีที่คุณเนี่ยเพิ่งรู้จักกันนะคะ ยังคุยกันแบบผิวเผินอยู่เลยนะคะ ยังไม่ได้รู้จักตัวตนของเขาจริงๆเลย ยังไม่ได้รู้เลยว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรแบบนี้นะคะ แล้วมาพูดแบบนี้กับคุณนะคะ ถ้าเขามาพูดแบบนี้กับคุณนะคะ พี่ท้อบอกเลยค่ะว่ามันไม่งามมันไม่งามนะคะ แถมบางครั้งเนี่ยเขาก็จะเลี่ยงด้วย เลี่ยงที่จะไม่พูดถึงความสัมพันธ์กับคุณนะคะ ว่าคุณกับเขาเนี่ยเป็นอะไรกัน ซึ่งแน่นอนเลยว่าเวลาที่คุณเป็นฝ่ายติดต่อหาเขาเองเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยได้อ่านข้อความของคุณหรอกนะคะ ไม่ค่อยได้ตอบเอ่อรับโทรศัพท์ของคุณหรอก ไม่ได้รับสายคุณนะคะ นะ เขาจะโทรหาคุณแค่ช่วงเวลาที่เขามีอารมณ์แค่นั้นนะคะ ติดต่อหาคุณช่วงที่เขามีอารมณ์แค่นั้นนะคะ นอกนั้นเขาก็จะบอกว่าเขางานยุ่งเขาไม่ค่อยว่างนะคะ ที่เวลาพูดคุยกับคุณเนี่ยข้อความหื่นๆของเขาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปเป็นในแนวที่ว่าชื่นชมแต่รูปร่างหน้าตาของคุณนะคะ โดยที่ไม่แคร์ลักษณะนิสัยของคุณเลย ไม่แคร์ทัศนคติของคุณเลย ให้คุณสังเกตนะคะ กลุ่มผู้ชายพวกนี้นะคะ เขาจะพูดวนๆเกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาของคุณสักประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ว่าคุณเนี่ยเซ็กซี่จัง อกคุณสวยจัง ริมฝีปากคุณสวยน่าจุ๊บจังนะคะ โดยที่ไม่เคยพูดเกี่ยวกับทัศนคติของคุณเลย เช่น ผู้ชายในปกตินะคะ ปกติที่เขาดูใจคบหาดูใจกันนะคะ สิ่งที่เขาจะพูดก็คือเขาจะชมคุณว่าคุณเนี่ยคุยกับคุณแล้วสนุกดีจังนะคะ หรือสบายใจจังเลยเวลาคุยกับคุณเนี่ยนะคะ หรือเขาอาจจะชมคุณว่าคุณเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ฉลาดพูดนะ เออ นะคะ ผมชอบไอเดียของคุณนะ นะ ผู้ชายที่เป็นปกตินะคะ ที่เขาพูดคุยกันเนี่ย เขาจะชื่นชมนะคะ ทัศนคติของคุณด้วย ไม่ได้ชื่นชมแค่รูปร่างหน้าตาแค่นั้นนะคะ ข้อที่ห้า สิ่งที่คุณจะสังเกตได้นะคะ ว่าผู้ชายคนนี้ต้องการเพียงแค่เซ็กกับคุณ ก็คือความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยไม่ได้พัฒนาเลยนะคะ ให้คุณสังเกตตรงนี้ค่ะ ต่อให้คุณคบกันมาแล้วหลายปีนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณก็ยังแช่อยู่นิ่งๆนะคะ เดทกันมาก็ตั้งหลายครั้งแล้วนะคะ แต่เขาเนี่ยก็ไม่เคยที่จะวางแผนพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เลยนะคะ ไม่เคยพูดเรื่องอนาคตของคุณเลยด้วยซ้ำไปนะคะ ว่าอยากจะให้คุณเนี่ยไปอยู่ด้วยนะคะ อ้างว่าอาจจะยังไม่พร้อมเงินไม่พอแบบนี้นะคะ อ้างว่าการันตีคุณไปไม่ได้ อ้างว่าอยู่แบบนี้ก็ดีอยู่แล้วนะคะ ข้อสำคัญเลยนะคะ คุณเนี่ยไม่เคยรู้จักคนรอบๆข้างของตัวเขาเลยนะคะไม่เคยเขาไม่เคยแนะนำให้คุณรู้จักเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องหรือลูกๆของเขาแบบนี้นะคะเพราะว่าเขาเนี่ยนะคะจะไม่อยากเปิดเผยคุณนะคะให้คนอื่นได้รับรู้นะคะนี่ก็เป็นสัญญาณที่ชัดเจนแล้วค่ะว่าเขาเนี่ยไม่ได้คิดจริงจังอะไรกับคุณเลยนะคะเก็บคุณเอาไว้เวลาในยามที่เขาเหงาแค่นั้นและข้อสำคัญอีกอย่างนะคะเขาจะจำอะไรเกี่ยวกับตัวคุณไม่ได้เลยนะคะไม่รู้ดีเทลไม่ได้รู้อะไรสักอย่างเกี่ยวกับตัวคุณเลยนั่นเองค่ะข้อที่หกนะคะบทสนทนาของคุณนะคะจะส่อไปทางสิบแปดบวกอย่างรวดเร็วเลยนะคะถ้าคุณคุณส่วนใหญ่นะคะที่เจอแบบชัดๆตอนนี้เลยนะคะส่วนใหญ่ที่เจอกันนะคะก็คือเขาจะให้ช่องทางการติดต่อคุณไปนะคะแล้วก็จะรีบวิดีโอคอลหาคุณนะคะพร้อม โชว์ของลับให้คุณเห็นเลยนะคะอันนี้คือแบบชัดเจนเลยนะคะผู้ชายที่เขาชัดเจนแบบนี้คุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปด่าเขาให้ ตัวเราเองเสียสุขภาพจิตนะคะแค่บอกเขาว่าฉันขออนุญาตไม่คุยกับคุณนะเพราะคุณเนี่ยไม่ใช่เป้าหมายของฉันนะคะถ้าคุณอยากที่จะคุยกับฉันต่อนะคะกรุณานะคะสุภาพกับเราด้วยนะคะพูดกับเขาดีๆแบบนี้ก่อนนะคะพูดแค่นี้พอค่ะนะคะไม่ต้องไปต่อปากต่อคำนะคะแล้วถ้าเขาไม่ฟังล่ะถ้าเขาไม่ฟังแล้วพยายามตื้อให้คุณส่งรูปโป๊เปลือยไปให้เขาอีกล่ะก็ไม่ต้องไปตอบโต้เขาค่ะก็เงียบค่ะไม่ต้องไปเปิดดูด้วยข้อความของเขานะคะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะหายไปเองค่ะผู้ชายเขาตื้อไม่ได้นานหรอกพวกนี้นะคะแล้วยิ่งถ้าคนพวกนี้นะคะเขาบอกว่าให้คุณเนี่ยส่งรูปโป๊เปลือยไปให้เขานะห้ามส่งเด็ดขาดเลยนะคะห้ามส่งนะคะส่งไปก็ไม่ได้ช่วยทำให้เขาเนี่ยรักคุณไม่ได้ทำให้เขาเนี่ยสนใจคุณมากขึ้นนะคะเพราะเขาจะสนใจแค่รูปร่างหน้าตาของคุณแค่นั้นเองนะคะนะคือมันไม่ได้ทำให้เกิดเป็นความรักได้นะคะจุดเริ่มต้นที่มาจากเรื่องเซ็กนะคะพี่ท้อบอกเลยค่ะว่าทำให้มันมีคุณภาพยากนะคะรักของคุณจะมีคุณภาพได้ยากเลยนะคะเป็นไปได้ยากนะคะมีไหมอาจจะมีจำนวนน้อยนะคะแต่เป็นไปได้ยากค่ะและนี่ก็เป็นสัญญาณทั้งหกนะคะที่คุณสามารถที่จะเอาไปสังเกตคนคุยของคุณได้ค่ะว่าเขาเนี่ยต้องการคุณจริงจังหรือเปล่าหรือเขาเพียงแค่ต้องการเซ็กกับคุณแค่นั้นนะคะเพราะฉะนั้นนะคะการที่เราจะคบหาดูใจกับใครสักคนอย่าให้เสียเวลาเยอะค่ะหลายๆคนบอกว่าเนี่ยทำไมเจอแต่พวกนี้เยอะจังนะคะเพราะคุณนะคะไม่ได้สกรีนไม่ได้สแกนเอาไว้นะคะคุณจำเป็นที่จะต้องตั้งเป้าหมายของคุณให้ชัดเจนค่ะแล้วก็อย่าไปเสียเวลาพูดต่อปากต่อคำกับคนพวกนี้นะคะมันทำให้คุณเนี่ยเสียเวลามากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วเดินไปให้ตรงเป้าหมายค่ะนะคะหาเป้าหมายที่คุณ ต้องการ ถ้าคุณอยากหาคู่ชีวิต คุณหาคนที่ชัดเจนแล้วก็จริงจังแค่นั้น อย่าไปพูดจาพร่ำเพรื่อกับคนที่เขาเพียงแค่ต้องการขายฝันให้กับคุณแค่นั้นนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะนะคะ พี่ทอก็อยากให้คุณทุกคนนะคะ มีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็เดินไปให้ตรงค่ะ อย่าไปแวะนะ อย่าไปแวะ อย่าไปเสียเวลานะคะ สี่ห้า ปีกับใครสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็ลาไปก่อนก่อนอื่นนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับทุกๆการตอบรับนะคะ ที่ให้การตอบรับกับเมดิเลนอย่างดีเลยนะคะ สั่งมากันอย่างล้นหลามเลยนะคะ ก็นะคะพี่ท้อหวังว่าทุกๆคนจะพอใจกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคุณอยากหน้าสวยหน้าใสเหมือนพี่ท้อค่ะ พี่ท้อก็บอกได้เลยค่ะว่าคุณจำเป็นที่จะต้องใช้มันอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วผลลัพธ์ที่จะได้รับเนี่ยพี่ท้อบอกเลยค่ะว่ามันคุ้มค่าจริงๆค่ะ แล้วคุณจะรักผิวหน้าของตัวคุณเองเลยค่ะ ไม่ว่าจะผิวไหนๆนะคะ ผิวคุณก็จะรู้สึกอิ่มน้ำขึ้นมาได้สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ แล้วก็ลาไปก่อนนะคะ เราเจอกันใหม่กับคลิปดีๆแบบนี้ในโอกาสต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะอ้อยนะคะ อายุเพิ่มขึ้นนะคะ ก็มีริ้วรอยเป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่ว่าเราจะทำยังไงให้ตัวเองพอใจกับสภาพที่เป็นอยู่นะ บางคนนะคะกินบ้างทาบ้างฉีดบ้าง เอาที่สบายใจตามงบตามกำลังเลยนะคะ แต่ว่า ห้า สิ่งที่ทำให้สาวๆหน้าพังหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือแสงแดดฝุ่นละอองพักผ่อนไม่เพียงพอล้างเครื่องสำอางไม่สะอาดแล้วก็ฮอร์โมนนั่นเองนะคะปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายมากๆด้วยเจ้าตัวนี้เลยนะคะเมดิเลนนั่นเองนะคะสวยง่ายแบบไม่ต้องจ่ายแพงเพียงข้ามคืนเท่านั้นนะคะด้วยนวัตกรรมใหม่ที่ช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยมีการค้นคว้าวิจัยจนได้เซรั่มสูตรเข้มข้นด้วยสารสกัดที่นำเข้าจากฝรั่งเศสเลยนะคะใครที่ชอบแต่งหน้านะจะบอกว่าหน้าร้อนไม่เหนียวเหนอะหนะแต่งหน้าง่ายไม่เป็นคราบนะคะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อเซรั่มกันเลยนะคะขวดเซรั่มของเขาก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะดูเรียบหรูดูดีมากๆเลยนะคะนะคะเนื้อเซรั่มของเขาก็จะเป็นเนื้อเซรั่มสีขาวๆแบบนี้นะคะนี่เลยนะคะ นุ่มมากๆเนียนเบาแล้วก็กลิ่นหอมละมุนนะคะซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะให้ความรู้สึกได้เลยนะคะว่าชุ่มชื่นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะช่วยปรับผิวของเราให้ดูกระจ่างใสขึ้นเรียบเนียนขึ้นลดเลือนริ้วรอยแล้วก็ยังช่วยกระชับผิวของเราด้วยทาเป็นประจำเพียงสิบสี่วันเท่านั้นนะคะคุณก็จะสัมผัสเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงคือผิวดีขึ้นนะคะยิ่งเรานะคะอายุสามสิบกว่าแล้วนะคะเราต้องดูแลผิวตัวเองเป็นพิเศษนะคะแล้วอย่างเมดิเลนตัวนี้นะคะจะบอกว่าขวดเดียวนะคะดูแลครอบคลุมทุกปัญหาผิวเลยอยากมีผิวที่สุขภาพดีแบบนี้เรียบเนียนแบบนี้ไม่มีริ้วรอยแบบนี้กระจ่างใสแบบนี้ต้องให้เมดิเลนดูแลผิวของคุณเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ